แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ชื่อนี้ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยก็ยังคงมีความขลัง แม้ฤดูกาลที่ผ่านมาจะเป็นหนึ่งในปีที่แฟนบอลไม่อยากจดจำ ทีมจบเพียงอันดับ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีก ต่ำที่สุดในยุคสมัยใหม่ ฟอร์มในสนามตกต่ำ ความเชื่อมั่นถดถอย เสียงวิจารณ์ถาโถมจากทุกทิศทาง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากสโมสรแห่งนี้ คือเสน่ห์และอิทธิพลของชื่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ในตลาดนักเตะและซัมเมอร์นี้บอกเราได้ชัดเจนที่สุด เรื่องเล่าขอบสนามวันนี้ขอเสนอแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ชื่อที่มีความขลังเสมอ และไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร เราจะทำให้คุณรู้ถึงแก่นแท้ของฟุตบอล สโมสรลงทุนครั้งใหญ่กว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ ปรับโฉมศูนย์ฝึกคาริงตันใหม่หมด จากอาคารเก่าที่ถูกวิจารณ์ว่าล้าสมัย กลายเป็นคอมเพล็กซ์ฝึกซ้อมทันสมัยระดับโลก ภายในมีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพครบวงจร ทั้งห้องบำบัดด้วยความเย็นจัด ห้องแสงบำบัด ห้องออกซิเจนแรงดันสูง ไปจนถึงระบบสุขภาพอัจฉริยะที่ตรวจวัดร่างกายผู้เล่นได้แบบเรียลไทม์ ส่วนในตลาดซื้อขาย ยูไนเต็ดเสริมทัพต่อเนื่อง เริ่มจากเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งจาก อาร์ บี ไลป์ซิก ค่าตัวรวมราว เจ็ดสิบสามจุดสาม ล้านปอนด์ เซ็นสัญญา ห้า ปีถึงปี สองพันสามสิบ ต่อด้วยไบรอัน เมบูโม ปีกทีมชาติแคเมรูนจากเบรนท์ฟอร์ด ค่าตัว เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เซ็นสัญญา ห้า ปี ตามมาด้วยมาติอุส คุนยา ตัวรุกสารพัดประโยชน์จากวูฟ ค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ และเดียโก้ เลออน ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี จากเซโรปอเตนโย ประเทศปารากวัย ค่าตัว หก ล้านปอนด์ บวกโบนัส นักเตะบางคนทิ้งการเล่นในรายการใหญ่ เช่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เพื่อมาประคับประคองสถานการณ์แมนยู ทุกคนที่มาล้วนยอมขายวิญญาณให้ปีศาจ ขณะเดียวกันก็มีการปรับโครงสร้างทีม ปล่อยนักเตะที่ไม่อยู่ในแผน รัสมุส ฮอยลุนกำลังได้รับความสนใจจากเอซีมิลาน อเลฮันโดร กานาโช ใกล้ปิดดีลกับเชลซี ที่ค่าตัวราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ เป้าหมายคือยกระดับมาตรฐานทั้งในและนอกสนาม เติมคุณภาพในทุกตำแหน่งสำคัญ และผสมผสานประสบการณ์กับพลังหนุ่มให้ลงตัว แม้ว่าทีมจะยังไม่กลับสู่จุดสูงสุด แต่ชื่อชั้นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ยังเพียงพอที่จะดึงดูดยอดแข้งจากทั่วโลก ให้มาสวมเสื้อสีแดงแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด ยุคใหม่ของปีศาจแดงกำลังเริ่มต้น ทุกคนคือของดีที่มี Impact มากพอจะกู้ชื่อให้สโมสรนี้ เพราะนี่คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพลพรรคทัพปีศาจแดงที่ยังมีมนต์ขลัง
Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United.
นี่คือ scorefootball dot com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนังทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู